สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมวันนี้ก็มาพ้อพี่พาน้องอีกคือเก่าครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับ หมายอ่างเก็บน้ำคลองหลวงราชโลธรครับ วันนี้มากับ ปลาใหญ่ครับ ปลาเลี้ยนครับปลาเลี้ยนมาเองเลยครับวันนี้
เอาลูกพี่
ครับเดี๋ยว นี่มาไม้ใหม่ครับ อยู่คนละจุดครับกับหมู่บ้าน
ลงเบิ่งไหม
มาเบิ่งมาลุ้นน้ำกันครับว่าสิมานหรือบ่มานครับวันนี้ นี่หัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หน้ามาเองเลยครับวันนี้ถ้าเบิ่งผลงานหัวหน้าเลยครับเด้อมาติดตามด้วยครับเด้อ
ชมเด้อชมเด้อชมเด้อ
ว่าสิมานบ่ครับวันนี้
ก่อนหาหัวกินก่อน เป็นไรจะมี
ปลาบอลอยู่ตัว ครับเดี๋ยวสิพายบางหัวหน้าใส่เบ็ดครับ ที่การใส่ครับ พี่น้องครับนี่ครับ แกะหอยออกแบบนี้ครับนี่ ครับ เอาฝามันออกครับ
เสียบ
เสียบครับ ที่การเสียบครับ นี่นะครับ ง่ายๆเลยครับ มันเลยกระเด็นหัวหน้าเป็นสระเลยนี่ เป็นตื่น
พูดหอยหลายเลย
แหวกๆอย่าแหวกแข้งไรอย่าแหวกแข้งไรมันตื่น
หอยหลายดิ
เก็บมาบ่หอย
ย้อนลงไป
นี่ครับ จะต้องไปหอดพื้นครับ
พันไว้หน่อย
พันไว้กับผักบุ้งน้ำครับกันเวลาปลามันกินแล้วมันสิได้บ่ดึงโฟมหายครับ
กันตัวใหญ่ โอเคจบ
ครับ นี่ครับวิธีการใส่ง่ายๆครับผม ไปมาลุ้นน้ำกันตอนยามนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งตอนยามครับ
แล้วอันนั้นก็ถือ
ครับนี่พา
อันนี้ก็เป้าแล้ว
พี่พาน้องมายามเบ็ดครับผม มาลุ้นน้ำกันครับว่าสิมานหรือบ่มานครับ
ตามสองหลังเด้อ โอ้อยู่เงยอยู่
ใส่แล้วหันนี่เนาะ คัน
เอาเนี่ย
เบิ่งคันนี้ครับลุ้นครับ มันหนาว่าเห็นปลาดินอยู่นี่ครับสงสัยสิติด หนาคุ้นๆเลยวะ เอาหลุด
โอ้ รถ
ดินหลุดนะ
เออนี่เลยมัน พันหยาอยู่นี่
ดินหลุดติดดินอยู่นี่ติของหัน
เออ รุดเลย
พลาดครับ ขั้นแรกพลาด
เดี๋ยวเอากระเป๋า
ลำแล้วครับผม ลำแล้วครับ มันนะอู้ เกือบหลุดถึกปากมันตัวนั้น
เอา
ลำแล้วครับอู้ใส่งามอยู่ ก็ขี้ได้ดอก คุณแขน แต้มสองมาแล้วครับพี่น้อง ได้ยินเสียงดินตัวนี้แล้วมัน แก่คือว่าแก่เสือออกก่อน โอ้สองแต้มแล้วครับพี่น้อง
หายอันหนึ่ง
หายขั้นหนึ่งครับ เบ็ดหายขั้นหนึ่งหัวหน้าใส่ยังไงบุหาไม่เห็นเลย ปลาหลากหายครับ
ปลาหลากไว้นะ
บอกแล้วไม้นี่มันบอกพลาดหรอขั้นนี้เขาบอกแล้ว ครับบรรยากาศร่มๆครับ อย่าเบ็ดเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันต่อเลยครับ เอาเลยครับพี่น้องครับ มาลาวัดลามีแล้วครับ ตัว อู้ใส่งามอยู่หัว หมาอยู่ได้5-6 แต้มแล้วกำลังยามนี่ ใส่อยู่ นี่ใส่อยู่
อ๋อลงมา
บ่งกุฏิที่ประโดนี่
ลงใส่
มีอยู่เนาะ ใส่ว่าเอา ใส่เบ็ด50-60หลังนี่ละ ปลาฮักบุ้งนี่ มีใส่งามอยู่เลย5-6 แต้มแล้ว
กัดอย่างเดียว
ใส่แล้วยามเลยเนาะว่าได้เศร้าเมื่อยเศร้าหยังเลยเนาะหัวหน้าผ้ายามเราเห็นปลาติดน้ำดินเลยยามเลย
จับไว้
ยามตัวเพิ่นเห็นปลาติดเนาะเพิ่นก็ห่าวตัวเนาะหัวหน้าเนาะ
อย่างไร
ปลาเตย
เตยนะ
เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับเมื่อกี้รุดครับตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง
ออกมาอีกแล้ว
แก่แค้นครับตัวนี้
มันมีกระเหือไม่โพดมันเอายาก
หมูมีแต่ใหม่แต่เอายากใส่หัวหน้า
มันเอายากมันเลยหลุด
เมื่อกี้มันเอายากครับ
มันไปซุกกับขอนไม้
ข้าไม่ ตัวนี้ก็ล่ำอีกแล้วนี่โอ้
ลำขอนไม้อีกแล้ว
หกโหจังได้ใส่ได้เจ้า เดี๋ยวเบิ่งครับไปลุ้นกันครับว่าตัวใหญ่หรือตัวน้อยครับ ใหญ่บ่
พอดีพอดีครับ
ตัวใหญ่ปานใดบ่อู้อู้ อู้จังได้เสียวได้บ่นี่แก่เสือกวะแก่เสือกจับปลาไปก่อนตัวนึงจับปลาไปมือนึงแล้วแก่เสือกเลย แก่เสือกเลย นั่นละนั่นละ มันหกเด้เอายาก นั่นละแก่เสือกเลยดึงเสือกออกเลยไหม
ตอนนั้นถ้าว่าติดต่อมาเอาได้อยู่กู เศร้าว่าได้นะ กูเหนียว
กัดเลยก็ได้ตัวกัดเลยกัดเลย กัดเลยกัดเสือกรถไม่ต้องไปดึงมันสิปลาดึง
อ๋อนี่นะ มันบ่เกาะนั่นแหละ
เมื่อกี้เบ็ดเก่าถือเบ็ดเก่านำ เสียดายนี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เอาไปอยู่ถ้าผมมีสวิง
ครับ ว่าสั่งกระจังครึ่งแล้วเนาะอันนี้
ต้องหาสวิงมาตัวหน่อย
เสียดายอยู่
สวิงมีอยู่ลืมมาไหม
เป็นบ่ขนาด ลำบ่ ลำอีกแล้วบ่ โอ้ ตายเลยครับตัวนี้ พันนะ ตายเลยครับ มันพันปลาพักกระชูดเหนียวคือยังนี่พักกระชูด กินเลิก
อ๋อหลุดพอดี
รุดบ่
หลุด
ปลดออกเลยบ่ยังนี่เบ็ด โอ้ดึงยังแห้งเลย ว่าปลดเอาปลาทำไม ข่อยพันดีคือยังไงครับ ตัวใหญ่ปานใดดึงไปบ่ได้ดอกนอกจากจะขาด ข่อยพันดีข่อยใส่เบ็ด ไม่มีประสบการณ์แล้ว
กันรุดหลายตัวแล้ว
เออ
กูบ่จำได้เจอแล้วกู ใส่เบ็ด
บ่มีหลุด นอกจากมันสิขาดอู้บ่นี่แล้วพุ่นน่ะบ่ในอุ้มเลย
บ่เฮาถ้าเฮาเบิ่งไว้มันบ่ปานใดดอก แต่เฮาเบิ่ง
เบิ่งโดนๆตายหมด
ตายแล้วมันก็ลากโคม
ตายเลยตัวนี้ เรียบร้อยครับ ปลดได้บ่ล่ะ กินเลิกเกลือนเลยเขา วางมือเลย
บ่ได้แล้ว
อะไรก็ตัดเลย
เข้าได้
เอาอีกแล้วพี่น้องครับ มาลุ้นคันนี้นำกันครับพี่น้อง อยู่ เห็นดินอยู่เมื่อกี้ ว่าอยู่ พุ่นปานอยู่พุ่นดินอยู่พุ่นละ ตามไปเลยตามเสือไปเลย ตามเสือไปเลย ไงวะ เห็นตัววะ ดินอยู่พุ่นละฮะ พุ่น ไงวะโอ้งามอยู่ ตัวบ่หน่อยดอก รุ่นนี้แหละปลากำลังงามเลยเนาะ
เข้ามาอีกเซลล์เฮา
กินเลยกินดอก จัดรถ ลืมกันไกลมาเดี๋ยวรอบหน้าเอาไกลมาไกลอยู่หน้ารถเรียบร้อยครับโอ้ ผลงานมันนี้ก็บ่ขี้ลายเลยครับ พี่ครับผลงาน ใส่เบ็ดบ่หลายปานใดดอกครับหา60ลังเนี่ยมัน ครับหลุดมากันต่อครับคันนี้ครับ ฟมจมครับ อยู่บ่หั่นน่ะ อยู่บ่ฮะ
อยู่
อยู่บ่
โอ้ย
ใหญ่บ่ใหญ่บ่ใหญ่บ่
ยังไงอยู่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันเป็นแค่นี้
ใจเย็นใจเย็นจับตัวปลา
เดี๋ยว
จกตามเสือกไปเลยไหม
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว บ่ต้องจับแล้วลากขึ้นเลยขึ้น
หาขึ้นเลยบ่
กันบ่อยู่
สิบ่หลุดบ่จับปลาเลยไหม จับตัวปลาเลยไหมหุย หุยบังเห็ดไหมบังเห็ดไหม เฮ็ดประมาทมวยเลยว่ะ
จับอยู่
เออหูหาลำโลเลยเออนี่ไหมเสียไหมของแท้ไหม เออ
ตัวนั้นทางนี้
ตัวนั้นก็
ใหญ่กว่านี้นะว่า
มันใหญ่อยู่ตัวนั้น เออนี่ไหมโอ้ย พ่อ มี
เบ็ดมาให้นี่
ผลงานแล้วแม่เว้ย
เบ็ดมาให้นี่
ครับเอาอีกแล้วครับพี่น้อง ผลงานพันเตาเลยครับแต่จะให้หัวหน้าเป็นคนจับครับ หัวหน้ามันไทยกล่องบ่ค่อยนิ่งมาเลย เห็นไพ่ขึ้นแล้วไหม นั่นน่ะสายเสือเข่งๆอ่ะ แม่นเลยแหละ เห็นบ่ ตามเสือกไปเลย ไงวะ บ่ดึกๆมันสูงมือเลยเนาะ
เดี๋ยวเด้อ ลงไปเอากัน
บอกแล้วว่าถือ ไพ่ขึ้นนี่ไม่ค่อยพลาดดอกนะอันไพ่ขึ้น ไงบ่
ให้เจออยู่
บ่ โอ้ เคยหน่อยบ่นั่นโอ้แกะเสือแล้วมันกินเลิกอยู่นั่น
เลิกจังได๋
บ่
นี่ในเบ็ดตัวเบ็ด
เลิกบ่เอาแต่เลิกเอาใส่ถุงปุ๋ยเขาได้เอา
เอาใส่ใกล้
นี่เอา
มาอีก มาอีกเลย มันบ่ฮอดเลย มันจะลุกั
จ บมือหนึ่งกับแกะเสือกมือหนึ่งวะ พอของเลยวะ เออ มันตัวใหญ่อยู่ แกะออกเลยกันเลยตัวนั้นเสือกดึงหูกระต่ายอยู่ตัว งามอยู่ เอาเดี๋ยวพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวครับ กินดีขนาดครับเนี่ยหอยหา
พันปลา
มันหกเลยวันนี้เออใหญ่ปะ
ยังแค่นั้นบ่ใหญ่ปานใดแล้ว
มัน เห็นแต่โฟมดินๆเนาะ
ก็พอดีพอดี
ตัวงามบ่ จับได้บ่
ได้อะ
โอ้ใส่งามๆเลยนี่กูกินเลิกกินเลิกบ่ต้องย่านดอก ปลดเลยปลดออกปลดพันเบ็ดออกเลยปล่อยเลยบ่เลิกบ่หลุดดอกเสื้อค่อยรถ
มาหน่อยดอก
บ่หลุดดอก
เดี๋ยวใส่ทั้งพี่ไว้
สวยเลยครับพี่น้องครับ ตัวนี้โฟมหายครับลากโฟมหายอู้ตายแล้ว ลากโฟมจมไปอู้มันสิตายมันขาดใจแล้วนั่น อ๋อลำโลกเลยครับพี่น้อง
ยังบ่ตายยังบ่ตาย
มันสิตายแล้วเออมันเน่าแล้วนั่น
ใส่จับหน่อยใส่จับหน่อย
เออมันบ่ดินแห้งดอกมันเน่าแล้ว บ่ดินแห้งดอกเห็นบ่น่ะมันเน่าแล้ว มันสิตายบ่แห้งแล้วตัวนั้นแข็งแล้ว อู้เสียดายนี่ ลำโลแล้ววะ
ปลา
อ๋อใส่ถุงปุ๋ยแล้วเด้อบ่ต้องทับเขา อ๋อตัวนี้เป็นโลเลยครับพี่น้องนี่ มันหลากโฟมหายเนาะว่าแต่ สิหาบ่เห็นเออ
ปลาเฮ็ดได้ ปลาเฮ็ดให้ได้รุ่นเนาะ
โอ้ มันครับ
ตายครับ ตายให้
คุณเจ้าไทยวันนี้นะเดี๋ยวข่อยจับเองเอา
นิ่งอยู่นิ่งอยู่ดอก
จะดิ้นไหมจับไว้จังซี่เลยจับไว้
เออไปแล้ว
ไว้เลย มืออย่าบังมืออย่าบังเออนี่ จับไว้จังซี่เออ ครับเดี๋ยวมาดูนะครับนั่นเห็นโตปลาแล้วครับนั่นพี่น้อง เดี๋ยวพันเตาที่ลงไปเอาเองครับผลงานของเจ้าของเองนี่ละ พูดเป็นคนดิน กดพ่วงเลยครับอันดับแรก ดีแห้งขนาดดีแห้ง มีแต่หนามเลยขนาด
แล้วตัวนั้นมันรุดเงาน้ำ
มีแต่หนามเลย เอาหยาบเลยนี่
มันรุดเงาไผ่น่ะ
นี่สนามเลย
ค่อยๆ
โอ้ใหญ่อยู่ครับลำโลแล้วกินเลิกอยู่กินเลิกอยู่ขนมยาน
ลาวาลาวา เออ โอ
นี่ครับผม้
โห
หมานครับมือนี้ครับ
มันมานี่มันครับ
หมานครับพานเตาครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง
สุดยอดสุดยอดครับหากิน ว่าไงนะครับถ้า
เอาอีกแล้วทีนี้นี่เบ็ดนี่ พุ่นโตปลาพุ่นอยู่พุ่น ลงแววเลยลงแววเลยเจ้าลงแววเลยเออ นั่นยินอยู่นั่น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  ว้าวว้าอยู่นั่นเลิกเล่น กินเลิกวะ
โอ้
บ่เลิกวะ
น่าเดียวนึง
ปลดเอาปลดใส่ถุงเลยก็ได้นี่ ปลดใส่ถุงเลย เออ เสียบยังไงวะมันนี่
ไปรถ
งานรอบแรกครับนี่มือนี้สยามสองรอบครับ รอบแรกได้19แต้มครับ มีใส่งามๆเลยครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆเลยครับ หลุดไป2แต้มครับตัวใหญ่เสียดายอยู่ครับ แต่ว่ากับมันก็มีหลุดแน่อย่างแน่แหละครับ มือนี้รอติดตามชมรอบที่2นะครับแล้วยามรอบ2กูกลับบ้านเลยครับ ใส่เศร้าเมื่อยกันครับ หัวหน้าเศร้ากินเขากันครับ นี่มา2คนกับหัวหน้าครับ เขาต้องกันเด้อพี่น้องเดี๋ยว ลุ่นยามรอบต่อไปครับ
นก นกมึง
พี่น้องครับตอนนี้น้ำกันครับโฟมจมแบบนี้มันน่าพลาดครับรอบที่2แล้วนี่ครับ รอบที่2นี่แต้มที่3ของรอบที่2อยู่ บ่หัวหน้า โอ้โหดินแห้งแท้
ไปแล้ว
ฮะ ไปยัง เอ๊ยอย่าว่าไปใช่ไหมอยู่ ยังไงเลยจับปลาเลยจับตัวปลาเลย เดี๋ยวข่อยแก้โฟมให้จับปลาเลย
จับบ่ได้จับร้อย
ฮะ
จับบ่ได้จับบ่ได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตัวนี้ไหม อ๋อพี่น้องโอ้กลัวแท้ๆเลยเดี๋ยวจะแก้เสื้อให้ จับตัวปลาไว้เลย
แค่
จับตัวโอ้ ฝีมือพรานเต่าครับสุดยอดเลยครับ
แค่
ใช่เหรอ
เอาพี่
ดึงแตกเลยตัว อู้แน่นแห้งเลย ข่อยพันไว้หลายอยู่แล้วข่อย บ่ประมาทมวยแล้วข่อย ขึ้นไปเลยดึงขึ้นเลย เรียบร้อยครับ โอ้สุดยอดเลยครับผมบ่กล้าจับครับอย่างรุดไอ้หัวหน้าจับให้ครับ โอ้ ตัวนี้ไหม
ถุงมาถุงมา
รอบที่2ไหม
ถุงมา
โชว์เบิ้งโชว์กันเบิ้ง มันลำอีกดีทั้งพุ่น
ถุงมาถุงมา
อ๋อใส่น้ำสะ ตัวนี้ โลกลัวแท้ๆละเนาะ อ๋อ
โอ้ยแล้ว
ผ่านเตาขึ้นมาแต่ว่าผ่านเตาไหม คนมาเนาะ ผมมีรุดกินเลิกปานนี้บ่มีรุดตีลงไป โลกลัวครับตัวนี้ แล้วครับดินแล้วครับพี่น้อง ดินแล้ว ก็ให้หัวหน้าจับอีกครับ ใหญ่บ่หัวหน้า ใหญ่บ่ โอ้ดินแห้งซื่อๆเนาะ รอบที่สองครับนี่แต้มที่สี่ของรอบที่สอง พอได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ได้แน่รุดแน่ธรรมดาครับใส่เบ็ด
ไป
มืออย่า
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะจับทางหนุ่มมือวางเนี่ย
บัง เออครับมาลุ้นตัวนี้กันครับผ่านเตาอีกแล้วครับ ผลงานผ่านเตาครับนิ่ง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 มือกล้อง ลุ้นน้องกันครับ ใหญ่แน่นอนครับตัวนี้
รู้ได้ละ
ใหญ่แน่นอนครับใหญ่แน่นอนครับอ๋อกำหัวผม ใหญ่อี
อย่าได้อย่าได้
ใหญ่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 หัวหน้าจับกล้องนิ่งๆจับกล้องนิ่งๆ
ท่านน่ะมึงน่ะจับปลานิ่งๆ
นี่ พี่น้อง
โอ้
จับกล้องนิ่งๆ
พี่น้อง
บอกแล้วว่าใหญ่แห้งนี่
กัดเบ็ดเลยกัดเบ็ดเลย
โอ้ยใครตัวนี้ได้ยินเสียงดิ้นอยู่
มันเหลืองแล้ว
ยินเสียงดิ้นอยู่ครับ
อยู่ต่อใหม่นะครับ
ผลงานผ่านเตาครับมื้อนี้
สุดยอด
จัดหนักอีหลีครับ กล้องนิ่งๆจับกล้องนิ่งๆจับกล้องนิ่งๆเลย
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เอาครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้อู้โลกกลัวแท้ๆครับ
เอาขึ้นไป
โลกกลัวแน่นอนครับ ครับ อย่าลืมติดตามผลงานของเราเลยนะครับเด้อ
ปลาไปแล้ว
ครับในป่าในกอไผ่เลยครับ อันนี้ผลงานหัวหน้าครับ หัวหน้าใส่ไว้ครับนี่อู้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 ดินดิน ดินดินดินอู้ใหญ่เติบใหญ่เติบ ใหญ่เติบอยู่ใหญ่เติบอยู่พี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับ มากับหัวหน้ามันนี่มานี่ดีครับพี่น้องนี่รอบที่สองแล้วนี่ ไป6-7แต้มแล้วเนาะรอบที่สองเนาะ มาอยู่เนาะพี่น้อง อย่าลืมติดตามผลงาน ทีมงานหากินเลาะทุ่งเลยนะครับเด้อ เอาเงารุดดูอันนี้ต้องรุดทั้งโคก <laughs> นะครับผลงานรวมๆครับผม เกือบ10 โลอยู่แล้ววะน้องหัวหน้า มาสองคนครับนี่หัวหน้าครับ
ครับ
เอาตัวนี้ก็สิกลับบ้านแล้วนะครับเด้อพี่น้องเด้ออะไรก็อย่าลืมติดตาม ทีมงานหากินเลาะทุ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนครับหัวหน้าสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ คลิปหน้ามาพบกันใหม่นะครับเด้อคลิปนี้สวัสดีครับ